แหม่มบ๊อบจ๊อบแจ๊บ
ร่วมจ๊อบแจ๊บโดยเครื่องใช้ไฟฟ้าอีเล็คโทรลักซ์
เช้าวันใหม่แหม่มบ๊อบก็จะต้องลุกกันแต่เช้าเพื่อที่จะได้เตรียมตัวไปบ้านห้วยงู เอารีบกันค่ะ ที่นั่นเด็กๆกำลังรอหม่ำพิซซ่าอยู่นะ นี่คือสิ่งที่เด็กๆบ้านห้วยงูใฝ่ฝันว่าอยากจะหม่ำให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ ด้วยความที่บ้านห้วยงูเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่อยู่บนดอยของอำเภอเชียงดาว ที่นั่นไฟฟ้าเข้าไม่ถึงถนนหนทางไปลำบากมากค่ะ เด็กๆบอกกับทีมงานว่าครั้งหนึ่งในชีวิต สิ่งที่พวกเขาอยากได้เป็นของขวัญปีใหม่ก็คือ การได้หม่ำพิซซ่าร้อนๆ แล้วก็ได้กินไอศครีมค่ะ ไม่มีใครเอาไอศครีมไปขายเลยนะคะ เพราะกว่าไอศครีมจะไปถึงก็ละลายหมดแล้วค่ะคุณผู้ชม แหม่มบ๊อบและทีมงานก็เลยตั้งใจทำความฝันของน้องๆให้เป็นจริง เราเตรียมตัวออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะได้ไปหาน้องๆที่บ้านห้วยงู ระหว่างการเดินทางเราก็ได้ชมวิวที่สวยงามของดอยหลวงเชียงดาวแบบนี้ล่ะค่ะ เห็นวิวสวยๆแล้วก็มีเรี่ยวแรงเดินทางต่อนะคะ จากจุดนี้เราเดินทางต่อกันอีก ยี่สิบ กว่ากิโลเมตรค่ะ จุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่อบตเมืองคองค่ะ ข้าวของอุปกรณ์บางส่วนได้ขนเข้าไปที่หมู่บ้านห้วยงูแล้ว ส่วนแหม่มบ๊อบนั้นได้นัดกับเชฟชาวอิตาลีผู้ที่จะไปทำพิซซ่าให้กับน้องๆได้หม่ำกันถึงหมู่บ้าน เชฟนั้นโรงแรมแคนเทอรี่ส่งตรงมาจากกรุงเทพเลยค่ะ ผ่านเขามาหลายร้อยโค้ง ซึ่งบอกเลยว่านี่ไม่ใช่อุปสรรคนะคะ เพราะเราตั้งใจที่จะไปสร้างรอยยิ้มให้กับน้องๆถึงหมู่บ้านค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่พิซซ่าอย่างเดียวนะคะ แหม่มบ๊อบเตรียมอย่างอื่นมาอีกเพียบอ้าวช่วยกันขนก่อนค่ะ
เราเตรียมพิซซ่ามา เราเตรียมชุดนักเรียนมา เราเตรียมผ้าห่มมา แจ็คเก็ตมา
แจ็คเก็ตมาด้วย น่าจะเป็นครั้งแรกที่เขากินพิซซ่าไหม
ครั้งแรกเลยก็
อะไรเป็นครั้งแรกอีกมั้งจ้า
เสื้อผ้าใหม่ๆเด็กที่นั่นก็เพิ่งจะได้รับชุดอื่นๆก็เคยมาดูแลแต่ว่าไม่ใหม่เหมือนพี่แหม่มเอามาให้
ประมาณกี่คนที่โรงเรียน
เด็กมีสี่สิบกว่าคนครับ
จากอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
ประมาณตั้งแต่ขวบกว่าๆจนถึงสิบสอง สิบสามเนี่ย
ในหมู่บ้านห้วยงู
ครับ
แล้วเด็กๆไปเรียนที่ไหนบ้างไป
ถ้าเป็นอนุบาลเรามีศูนย์พัฒนาเด็กอยู่ในพื้นที่ของอบต.ครับ
ที่นั่น เด็กไม่ต้องเดินทางไกล
ครับแต่ถ้าเด็กประถมเนี่ยคือมาเข้าที่นี่ใกล้ๆอบต.
ถ้าเป็นเด็กโต จากนี้ไปเราต้องขึ้นกระบะไปรถตู้ขึ้นไปไม่ได้
ต้องกระบะแล้วก็โฟร์วิลด้วยห่างจากสำนักงานอบต.ไปประมาณสิบกิโลเมตร เป็นถนนลาดคอนกรีตหมด หมดที่กิโลเมตรที่หนึ่งครับที่เหลือเราลาดลูกรังอย่างดี
ละ
Have you ever come this far deep into the jungle?
Oh my God. <laughs> Yeah, never.
Never, never.
เดี๋ยวถนนจะเร้าใจครับ
Okay.
ทุกคนพร้อมไหม
Um.
ไป let's go เชฟ
Bye, let's go.
let's go
Okay.
หมู่บ้านห้วยงูชาวบ้านเป็นชาวเขาเผ่าละฮูค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าไม่มีไฟฟ้า โรงเรียนก็มีแต่ศูนย์เด็กเล็กเท่านั้น เด็กประถมและก็มัธยมก็จะต้องลงมาเรียนหนังสือที่เมืองคองค่ะ การเดินทางขอบอกเลยว่าโหดไม่น้อย
ใจเย็นก่อน
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหเหมือนเล่นโยคะเลยค่ะนายก
Only เชียงใหม่
บอบบี้ระวังนะอู้หู โฟวิวมากเลยบอบบี้ <laughs> โชคดีมากคุณผู้ชมค่ะที่เราออกกำลังกายตลอดไม่งั้นขึ้นมาบนนี้เราแย่แน่เลย โอ้โหฉันหอมพิซซ่ามากเลยฉันหิวแทนเด็ก
อย่างที่บอกค่ะว่าหมู่บ้านห้วยงูอยู่ห่างจากอบตเมืองคองเพียงสิบกิโลเมตรเท่านั้น แต่ว่าต้องใช้เวลาเดินทางถึงสี่สิบนาทีเลยทีเดียวค่ะ นั่นก็เพราะว่าถนนหนทางเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ นึกไม่ออกเลยนะคะว่าถ้าหน้าฝนจะขนาดไหน
ตอนนี้เรากำลังเข้าโลที่สามแล้ว ถนนแบบสนุกมากเลย
เดินทางอย่างทุลักทุเลมาพักใหญ่ๆก็ใกล้จะมาถึงจุดหมายแล้วค่ะ ซึ่งหมู่บ้านห้วยงูอยู่ตรงหน้านั่นเองค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเราจะไปถึงได้ก็ต้องผ่านลำน้ำเส้นนี้ก่อนนะคะ เอาพวกเราลุย
เอออะไรมาลองลองนะ Oh my god.
แม้ว่าการเดินทางจะลำบากไฟฟ้าไม่มีแต่นั่นไม่ใช่อุปสรรคในการที่จะมอบความสุขให้กับเด็กๆนะคะ พิซซ่าต้องใช้เตาอบค่ะ ซึ่งผู้ที่ทำให้ฝันของเด็กๆเป็นจริงก็คือ Electrolux ค่ะ ได้ให้เตาอบมาเพื่อให้พวกเราได้ทำพิซซ่าร้อนๆให้เด็กๆได้หม่ำกันถึงหมู่บ้านค่ะ ส่วนทางอบตก็จัดเตรียมเครื่องปั่นไฟเอาไว้ให้ พันธมิตรอย่างโรงแรมแคนทาลีก็ส่งเชฟชาวอิตาลีมาเพื่อทำพิซซ่าโดยเฉพาะ
คุณผู้ชมค่ะลงมาเมื่อกี้
You okay?
ไหล ไหล
เออ
Thai.
เอ้ยไทย
กระเชาะ
Yeah.
<laughs> ยังไหวไหมเชฟ
เมื่อกี้
you can cook
เมื่อกี้นี้
Yes, okay.
you have a power for cook
Of course.
เรารู้สึกตลอดทางแต่เราเราชมวิว เราชม
อืม
ความเขียว
เออ
ชมป่า ชมนำ
สว้ยงามมากคุณผู้ชมค่ะ
สวยงาม
สวยมากๆ
แต่ที่เราเลือกที่นี่เพราะว่าน้อยคนเหลือเกินที่จะได้เข้ามานายกขาทำไมคนถึงเข้ามาไม่ถึง
ครับ
ติดต่อก็ไม่ได้ไม่มีสัญญาณอะไรเลยสักอย่าง
ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีไฟฟ้าใช้
ครับ
ทีวีไม่มี
เวลาเนาะ ค่ะอันนี้คือโรงเรียนนะคะสำหรับเด็กๆอนุบาล
ครับศูนย์เด็กอ่า
เสร็จแล้วเนี่ยถ้าโตหน่อยก็ต้องเข้าไปเรียนในอบต.
ที่อบต
ที่เรามาเมื่อกี้
เมื่อกี้
ที่เราขึ้นรถตอนแรกเลย
ครับ
เขาจะไปกลับทุกวันแบบนี้เหรอ
จะไปวันจันทร์ตอนเช้าแล้วก็กลับตอนเย็นวันศุกร์
อ๋อ
อ๋อ
เป็นเป็นเด็กพักนอนในโรงเรียน
ไปทุกวันไม่ได้ต้องพักที่โรงเรียน
ครับ ไปกลับก็ไม่ไหว
ตอนเรามาถึงจุดแล้ว เรามาเตรียมพิซซ่าให้กิน
ใช่
เราเตรียมชุดนัก
ใช่
นักเรียน
ที่เรารวบรวมได้จากบรรดาญาติบรรดาผู้สนับสนุนบรรดาเพื่อนและบรรดาแคนทารีเชฟเชฟมาดูค่ะ
ครับ เชฟ มา มามองดูดิ
อันนี้เราเราไปโครงการหลวงเมื่อวานคุณผู้ชมเห็นแล้ว
Oh, nice.
อันนี้เป็นผลผลิตจากโครงการหลวงส่วนพิซซ่าทางนี้เชฟได้
หรือเบรกจำไป บูดี้
เตรียมมาบางส่วนเชฟบอกว่า
Want to check.
we prepare for thirty percent of
thirty, thirty, yeah.
เอ่อ เชฟเตรียมมาแล้วประมาณ
thirty pizza.
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ที่บอกว่าเตรียมมาแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม พิซซ่าพวกนี้ทางเชฟแล้วก็ทีมงานได้ทำให้สุกมาแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอมาถึงที่นี่เราก็โรยชีสแต่งหน้า หลังจากนั้นก็เข้าเตาอบ ก็จะช่วยประหยัดเวลาในการทำพิซซ่าได้มากขึ้นค่ะ และบอกเลยว่าวันนี้ไม่ใช่มีแค่พิซซ่าไอศครีมแล้วก็น้ำปั่นเท่านั้นนะคะ อย่างอื่นแหม่มบ๊อบก็จัดเต็มค่ะ เพื่อนฝูงแหม่มบ๊อบเนี่ยพอรู้ว่าจะมาแบบนี้เนี่ยช่วยกันสนับสนุนเต็มที่ค่ะ
หลังจากกินพิซซ่าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีผ้าห่มมีชุดนักเรียนโอ้โหรองเท้ากระเป๋า
ผม แจ็คเก็ตด้วย
มีแจ็คเก็ตให้ด้วยอ่า
มีแจ็คเก็ตด้วยเป้ มีเป้เป้
มีเป้ให้เด็กๆด้วย
มี
เรียกว่าวันนี้จัดเต็มเพื่อเด็กๆของหมู่บ้านห้วยงูค่ะ ระหว่างนี้ปล่อยให้ทีมงานเตรียมข้าวเตรียมของกันอีกนิดหนึ่ง ช่วงหน้าเรามามอบความสุขให้กับเด็กๆต้อนรับปีใหม่กันค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับบางคนการจะกินไอศครีมสักแท่งหนึ่งการจะทานพิซซ่าสักชิ้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะคะไปตรงจุดไหนก็มีกินแต่สำหรับเด็กๆบ้านห้วยงูไม่ง่ายอย่างนั้นค่ะด้วยระยะทางที่ห่างไกลอย่างที่เห็นไฟฟ้าก็ไม่มีรถไอศครีมเหรอไม่มีทางที่จะเข้ามาขายค่ะเพราะยังไงกว่าจะมาถึงไอศครีมก็ละลายแน่นอนค่ะพิซซ่าเด็กๆก็บอกว่าเคยเห็นแต่ในทีวีเท่านั้นอยากจะลองลิ้มชิมรสชาติของพิซซ่าจริงๆสักครั้งหนึ่งในชีวิตเมื่อแหม่มบ๊อบได้ทราบความต้องการของเด็กๆจึงขอความร่วมมือไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าอีเล็คโทรลักซ์นะคะซึ่งใจดีมากในการมอบเตาอบเครื่องปั่นและก็ไมโครเวฟมาให้พวกเราได้ใช้กันถึงยอดดอยอบต.จัดเครื่องปั่นไฟมาเลยโรงแรมแคนทาลี่ก็ส่งเชฟมือหนึ่งแล้วก็ผู้ช่วยเชฟคณะใหญ่มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะพวกเราร่วมมือร่วมใจกันเพื่อจะทำความฝันของเด็กๆให้เป็นจริงค่ะ ระหว่างที่ทุกคนกำลังจัดเตรียมอาหารแหม่มบ๊อบก็แจกชุดนักเรียนรองเท้ากระเป๋าแล้วก็ผ้าห่มให้กับเด็กๆค่ะ
เอกชัยจะว่า สวัสดีครับ
กระเป๋าด้วยนะครับ
นี่ เด็ก
เด็กชายก้องเกียรตินายออง
กังเกียรติเป้ด้วยเอาไปโรงเรียนลูกเอาไปโรงเรียน
เด็กชายสมชายจะอี
เออ
ไหนดูสิลูกอุ้ย
ขอบคุณครับลูกขโมยย่า
เป้ด้วย
เด็กชายชาญชัยปรีชารุ่งเรืองว้าว
คนนี้เหรอ
เอออ่ะ
รับเลย สวัสดีครับเอาเป้ด้วยลูกเอาเป้ด้วยโอ้โหเป้ใหญ่กว่าตัวอีก
เป้เป้ใหญ่ใหญ่เขา
ต่อไปเด็กชายลาโบ
สิลูกไหนดูสิมันใช่หรือเปล่าเนี่ยมันใช่ไซส์ไหมลูก
เช็คเช็คเช็คแมมเช็ค
ไหนดูสิ
ลองลอง
โอ
โอ้โห
้
ว้าว พี่บ๊อบบี้เอาเป้ให้ด้วยเอาเป้ให้ด้วย
เป้เป้เป้ใหญ่เท่ากับเท่ากับเขาเลย
อ่ะลูกอ่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไปเด็กชายสุภชัยปาลือ
อันนี้สุภชัย
อ่ะลูกอ่ะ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 เออ
ซุปเปอร์จิ๋วอีก เด็กชายรักชาติจะวะ
โอ้ ขอบคุณครับอุ้ยน่ารัก
เออเฮ้ย
ขอบคุณครับ
ครับ
เด็กหญิงสุชาดาจะเหมาะ
นี่
ครับ
เด็กหญิงดีนะจะกะนางสาวแล้วกัน
โอ้โห อันนี้เป็นนางสาวโตแล้วโตแล้วลูกโตแล้วอันนี้
นางสาวนางสาวนางสาว
ดีนะจะกะต่อไปเด็กหญิงวราพรปาลือ
ไปเรียนในเมือง ถือไหวไหมลูกถือไหวไหม
อ๋อคนนี้คนสวยน่ารักมากเด็กหญิงนะคาปาฟู
ถือไหวหัวหยิก
ซุปเปอร์จิ๋ว
อ๋อเหรอเขามีแฟนเหรอ อ๋อนั่นไง มีสองคน
สำหรับเสื้อผ้ารองเท้าแล้วก็กระเป๋านั้นพันธมิตรของแหม่มบ๊อบจัดมาเลยค่ะครูแม่วันและก็เพื่อนเพื่อนพี่น้องเข้ามาช่วยสนับสนุนกันเต็มที่เพื่อมอบรอยยิ้มให้กับเด็กๆนะคะดูสิแต่ละคนได้รับของแล้วหน้าตามีความสุขมากเลยนี่ยังไม่หมดนะคะเรายังมีการมอบผ้าห่มจากมูลนิธิพลตำรวจเอกเผ่าสารสินด้วย
เด็กนักเรียนที่นี่ไม่มีรองเท้าใส่มาโรงเรียน
เราเห็นส่วนใหญ่ไม่มีนะคะอันนี้อันนี้รองเท้าอยู่บ้านก็ไม่มี
ไม่มีครับ ตอนตอนเริ่มเปิดเทอมอบต.จะซื้อให้สองชุดแต่ว่ามันก็ไม่พอเพราะเด็กจะใส่แบบสิ้นเปลืองมาก
<laughs> หมายถึงเขาใส่เขาเขาลุยเขาเล่นไงเขาลุยเขาเล่นเพราะฉะนั้น
ใส่ทั้งวันทั้งคืน วันหยุดก็ยังใส่อยู่
อ๋อเหรอ
ใช้ใช้ชุดเดียวหรือสองชุดทั้งอาทิตย์เลยอ่ะ
ยังยังไม่หมดแค่นี้สิ่งที่เด็กๆบอกว่าอยากมามากนั่นก็คือไอศครีมค่ะซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากไอศครีมป้าตั้นแพ็คมาให้อย่างดีไม่มีละลายค่ะเพื่อให้ไอศครีมมาถึงมือน้องๆได้อย่างปลอดภัย
อ้าว
ใครเป็นโรคเบาหวานยกมือ
แบบเพิ่งแจกชุดนักเรียนเรียบร้อยแล้ว
โอกาสอย่างนี้
แจกไอศครีมให้เขารอเพราะว่าสมูทตี้กับพิซซ่ากำลังมา ดูดิไปดูหน้าเด็กแต่ละคนนะหูความสุขมากเลยอ่ะ ผมซาบซึ้งมากเลยรู้สึกเหมือนคริสต์มาสเลยอ่ะได้ของขวัญใหม่ ได้แบบใส่อะไรใหม่แบบ มันจะชื่นใจ ร้องไห้
<laughs>
ส่วนพิซซ่านั้นเราก็เร่งมือทำกันอย่างเต็มที่ และตอนนี้พิซซ่าก็ใกล้สุกแล้วอุ้ยน่าหม่ำมากๆเลย น้องๆเองก็บอกนะคะว่าพวกเขาก็ไม่คาดคิดว่าจะได้มีโอกาสมาหม่ำพิซซ่าร้อนๆกันบนยอดดอยแบบนี้ ส่วนด้านนี้โอ้โหกำลังปั่นน้ำกันอย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน แต่ละเมนูเนี่ยบอกเลยนะคะว่าพวกเราตั้งใจทำกันมากค่ะ คัดสรรวัตถุดิบอย่างดีที่สุด เพื่อที่จะให้น้องๆได้หม่ำของที่อร่อยที่สุดค่ะ
เอาไหมลูกเอาไหมเอาเลยมีไอติมด้วยนะคะเด็กๆเข้าแถวเอาไอติมได้ด้วยนะลูกด้านนี้ก็มีลูก
โอ
นี้่
เด็กก็เก่ง
นี่ทางนี้นี่
นะ
น้องๆเนี่ยบอกเราว่าอยากจะกินไอศครีมน้ำปั่นพิซซ่าความฝันของเด็กๆเนี่ยประสบความสำเร็จมากเด็กๆชื่นใจสมใจเครื่องปั่นนี่เราหิ้วมาเลยคุณผู้ชมเราหิ้วมาจากกรุงเทพแล้วก็ปั่นได้อย่างเนียนเลยน้ำแข็งที่เราก้อนใหญ่ๆที่เราขึ้นมาเนี่ยปั่นให้เด็กๆเป็นสมูทตี้เนียนเลย
ดูหน้าความสุขเด็กหลังจากเขาได้น้ำปั่นนะโอ้โหมันแบบ
ใช่ แล้วเจ้าหน้าที่จากแคนทารี่คาเฟ่คุณผู้ชมค่ะทุกคนเนี่ยชำนาญการมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตักไอศครีมการปั่นหรือแม้แต่เชฟใช้เครื่องอบพิซซ่าทำให้ฝันของน้องๆเป็นความจริงขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลยอ่ะ
ใครอิ่มแล้วอยากลองพิซซ่ามาทางนี้เลยนะ พิซซ่าเราเสร็จแล้วนะ
ดูดิแม่พิซซ่าเรียบร้อยแล้ว
โอ
ดูดิชี้ส melt หมดเลย โอเค อืม
ตัวเล็ก เยี่ยอ่ะลูกอ่ะ
แค่หม่ำอย่างเดียวเนี่ยยังฟินไม่พอค่ะคุณผู้ชม เชฟได้จัดเตรียมแป้งพิซซ่ามาให้เด็กๆได้มีโอกาสลองทำพิซซ่าเองกับมือเป็นครั้งแรก
ผู้ชมตอนนี้เชฟกำลังสอนเด็กๆให้ทำพิซซ่าเขาได้กินแล้วเขาได้เห็นมันกลมๆส่วนเขาก็ต้องทำให้ให้มันกลมๆด้วย โอ้โหเขาเก่งนะ she's good โอ้ย ใจเย็นๆ
ชาเย็นเย็นชาเย็นเย็นชาเ
และนี่ก็คือความสุขทั้งหมดที่แหม่มบ๊อบตั้งใจมอบให้กับเด็กๆบ้านห้วยงูอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะบางความฝันอาจจะดูเล็กน้อยสำหรับบางคนแต่ฝันเดียวกันนั้นอาจจะเป็นฝันที่ยิ่งใหญ่สำหรับเด็กอีกกลุ่มหนึ่งก็ได้นะคะถ้ามีโอกาสแหม่มบ๊อบจะไปในที่แบบนี้อีกหลายๆที่เลยค่ะขอให้บอกเรามาว่าเด็กๆอยากได้อะไรยังไงแหม่มบ๊อบและพันธมิตรยินดีจะไปสร้างรอยยิ้มสร้างความฝันและความสุขให้กับทุกคนถึงที่แบบนี้เลยค่ะ
วันนี้เนี่ยนะคะเห็นรอยยิ้มของน้องๆทุกคนพวกเรารู้เลยว่าน้องๆมีความสุข
โอ้เราก็มีความสุขด้วยนะแม่
เรามีความสุขในฐานะของผู้ที่มาให้น้องๆเอาความฝันของน้องๆให้เป็นความจริงวันนี้
ใช่ ต้องขอบคุณทุกคนที่ส่วนรวมอันนี้วันนี้นะมีแคนเทอรี่ขอบคุณครับเชฟ
ใช่ ขอบคุณเชฟค่ะตบมือให้เชฟหน่อยขอขอบคุณโรงแรมแคนทารีค่ะแล้วก็ขอขอบคุณเครื่องใช้ไฟฟ้าอีเล็คโทรลักซ์และขอขอบคุณมูลนิธิพลตำรวจเอกเภาสารสินขอขอบคุณโกรเมวันและขอขอบคุณเพื่อนๆของพวกเราทั้งหมดที่สนับสนุนทั้งชุดรองเท้าอาหารแล้วก็ส่งเชฟมาด้วยขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมเราค่ะกลับมาพบกับรายการแหม่มบ๊อบจ๊อบแจ๊บได้
ขอบคุณครับ อีเล็ก อาทิตย์หน้า
ในวันเสาร์หน้าทางช่อง Workpoint หมายเลขยี่สิบสามลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ยี่สิบสาม สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
แล้วก็ต้องขอขอบคุณออโรรารีสอร์ทอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่เอื้อเฟื้อที่พักให้กับแหม่มบ๊อบได้พักผ่อนระหว่างถ่ายทำและที่ขาดไม่ได้ก็ต้องขอขอบคุณแอร์เอเชียค่ะที่สนับสนุนการเดินทางให้แหม่มบ๊อบเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ร่วมสร้างฝันให้กับเด็กๆได้มีความสุขแบบนี้นะคะ
ไม่เคยกินพิซซ่ามาก่อนครับ เพิ่งเคยกินครั้งแรกค่ะ
ได้กินพิซซ่ายังลูก
ได้กินแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างรสชาติ
ก็อร่อยค่ะ
อร่อยไหมครับ
อะไร
เคยกินมาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะ ครั้งแรกค่ะ อร่อยค่ะ ขอบคุณค่ะที่มาบริจาคพิซซ่านะคะที่ในหมู่บ้านของเราค่ะ ขอบคุณครับ